โอม ชานติ วันที่สามเดือนเก้าปีสองพันยี่สิบสอง พร ขอให้ลูกมีความรักแก่ทุกคน และมีความรู้สึก ที่มีสำนึกเป็นดวงวิญญาณสำหรับทุกคน และจบสิ้นรูปแบบอื่นๆ ทั้งหมดของความรู้สึก นั่นหมายถึง เราต้องรู้สึกกับทุกคนว่าทุกคนเป็นดวงวิญญาณ เป็นฐาน ของการเชื่อมโยง แล้วก็จบสิ้นรูปแบบอื่นๆที่ไม่ใช่สำนึกของการเป็นดวงวิญญาณทั้งหมดนั่นเอง ความรู้สึกที่มีในสำนึกของความเป็นร่างจะจบลงไป ลองเข้าไปสู่ประสบการณ์เมื่อเรามีความรู้สึก ว่าเราคือดวงวิญญาณเขาคือดวงวิญญาณเราจะรู้สึกแบบไหนกับเขานั่นแหละค่ะมีเพียงอย่างเดียว ปักธงไว้ตรงนั้น เมื่อเราเข้าไปสู่สำนึกเป็นดวงวิญญาณเราจะเชื่อมกับพระเจ้าสภาวะเดียวกัน เราก็จะเชื่อมโยงกับสภาวะของเขา ที่เป็นเช่นพระเจ้าเหมือนกัน เราคือพี่น้องกัน ความเป็นร่างถูกตัดขาดออกไปอยู่ในโลกมิติที่สามเรากำลังทำงานในระบบที่ละเอียดอ่อนในอาณาเขตที่ละเอียดอ่อน เมื่อมีสำนึกที่เป็นร่าง ความรู้สึกมากมายหลายรูปแบบสามารถเกิดขึ้น บางครั้งลูกจะพบว่าบางคนดี และบางครั้ง ลูกพบว่าบางคนไม่ดีนัก ด้วยการมองดูผู้อื่นในรูปดวงวิญญาณของเขา ลูกจะมีความรักทางจิตวิญญาณสำหรับ พวกเขา โดยการมีความรู้สึกของสำนึกที่เป็นดวงวิญญาณ สายตา ของสำนึกที่เป็นดวงวิญญาณ และทัศนคติของสำนึกที่เป็นดวงวิญญาณ ลูกจะละวาง และมีความรักอย่างที่สุด เพราะลูก สร้างความสัมพันธ์กับทุกคน ดังนั้น ขณะที่เดินและเคลื่อนไหวไปทั่ว ฝึกฝน ฉันเป็นดวงวิญญาณ และ โดยการทำสิ่งนี้ รูปแบบของความรู้สึกมากมาย และธรรมชาติทั้งหมด จะจบสิ้น และลูกจะเป็นที่รักของทุกคนในอัตโนมัติ คติพจน์ ผู้ที่มีปีกของความจริงจังและความกระตือรือร้น จะได้รับความสำเร็จอย่างง่ายดาย โอม ชานติ บาบาให้เรามั่นคงอยู่ในสำนึกของการเป็นดวงวิญญาณ เมื่อสำนึกรู้ของเราไปสู่รากฐานแรกของสีมัด เมื่อเรามีสำนึกเป็นดวงวิญญาณแล้วก็จดจำพ่อโดยอัตโนมัติ เราจะถูกปรับขึ้นไปสู่อาณาเขตที่ละเอียดอ่อน ไม่ตกภายใต้อิทธิพลของโลกมิติที่สาม ระบบทวิภาวะ ที่เราจะมองเห็น ที่เราจะรับรู้ถึงสิ่งที่จับต้องได้เห็นได้ด้วยตา เมื่อสำนึกรู้ของเราไปสู่สำนึกรู้เดียวกับพระเจ้า ทัศนคติและสายตาที่เป็นกลไกอัตโนมัติ ที่ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกจะถูกปลุกเรียก สำนึกที่บริสุทธิ์ของเราจะปลุกเรียกทัศนคติที่เต็มไปด้วยความเมตตาความเห็นอกเห็นใจความเข้าใจความรัก ที่มีต่อทุกดวงวิญญาณที่อยู่เบื้องหน้า ที่เราก็มองเห็นว่าเขาก็มีสภาวะเดียวกันกับเรา เขาคือดอกไม้ของพระเจ้า เขาคือพี่น้องของเรา ครอบครัวทางจิต อาบาบอกว่าลูกจะมีความรักทางจิตวิญญาณ ทางจิตวิญญาณหมายถึงการให้ทานการให้ประโยชน์ เราจะไม่สามารถมีความเห็นแก่ตัวกับใครได้เลย เราจะละวาง จากข้อบกพร่องความอ่อนแอ ความผิดพลาด ความน่าเกลียดของเขาที่อยู่ระหว่างกลาง ที่เขาเองก็ไม่รู้ตัว ที่เขาก็ไม่เข้าใจ ที่เขายึดติดติดติดกับอยู่ แล้วเราก็จะเลือกมองเขาที่ความงดงามของเขา เลือกมองถึงสภาพสุดท้ายของเขาที่เขาจะรับการปลดปล่อย ปลดเปลื้อง แล้วกลับมาสู่สภาพดั้งเดิม กลับมาสมดุลเหมือนเดิม กลับมาบริสุทธิ์ และบาบาถึงบอกกับเราว่าเราจะสร้างความสัมพันธ์กับทุกคน นั่นหมายความว่าเราจะไม่ติดอยู่ในบ่วงพันธะ ทุกการกระทำเมื่อเป็นความสัมพันธ์ มันจะเป็นการให้ประโยชน์ ความสัมพันธ์เป็นไปเพื่อการให้ประโยชน์เท่านั้น ไม่ใช่บ่วงพันธะของกรรมที่มาจากความผูกพัน เราจบการผูกพันพึ่งพิง มาเป็นการพึ่งพากันด้วยความสัมพันธ์ที่บริสุทธิ์ พึ่งพาคือการร่วมมือกัน ในความสัมพันธ์ที่บริสุทธิ์ เพื่อสร้างโชค สร้างบุญ และความรู้สึกที่เรามีในรูปแบบต่างๆที่ไม่บริสุทธิ์ ด้านที่เป็นลบ ด้านที่เป็นลบที่เป็นการปฏิเสธ ด้านที่เป็นบวกที่ผูกพันยึดมั่น หลงไหล ก็จะจบสิ้นไป และเมื่อนั้นเราจะไม่ได้รักแค่ใครบางคนและ ทุกคนคือผู้ที่พิเศษ ผู้ที่อยู่เบื้องหน้าเราคือผู้ที่พิเศษ ทุกคนคือผู้ที่เราต้องรับใช้ ทุกคนคือผู้ที่เรานั้นเต็มไปด้วยความรักอย่างแท้จริง เพราะเขาคือพี่น้องของเราลูกของพระเจ้า และบาบาถึงพูดในคติพจน์ว่า ปีกของความจริงจังและความกระตือรือร้นจะได้รับความสำเร็จอย่างง่ายดาย ถ้าเรามีปีกนั้นทุกความสำเร็จจะอยู่ในมือของเรา ปีกของอะไร ถึงจะได้มาซึ่งความจริงจังและความกระตือรือร้น ปีกของความรู้และความรัก ที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน นั่นก็คือ ปีกของสภาวะของพระเจ้า และการกระทำที่ให้ประโยชน์ ไม่ว่าบาบาจะพูดแบบไหน จะมีแค่สองสภาวะเท่านั้นที่เป็นแก่น นั่นคือเราต้องอยู่ในสภาวะของพระเจ้า และมีการกระทำในทิศทางเดียวกันกับท่าน เมื่อเราอยู่ในสภาวะของท่าน อยู่ในพลังงานของท่าน อยู่ในความบริสุทธิ์ อยู่ในสำนึกรู้ที่พร้อมเสมอเพื่องานรับใช้ พอเรามีการกระทำ เราก็จึงทำด้วยความจริงจังด้วยพลัง นำมาซึ่งความสำเร็จ เพราะมันเป็นงานของพระเจ้า เราคือผู้ที่ถูกพระเจ้าผู้เป็นคาลันคลาวันหาพาเคลื่อนไป ในงานรับใช้เท่านั้น สร้างแต่ความสัมพันธ์ที่บริสุทธิ์เท่านั้น จบสิ้นบ่วงพันธะสันสกาเก่า สร้างแต่บัญชีบุญ และสันสกาที่เป็นเช่นเทพเท่านั้น ดังนั้นความจริงจังและความกระตือรือร้นจึงเป็นความจริงจังและความกระตือรือร้นเพื่อการสร้างสร้างโชค และนั่นคืองานรับใช้ โอม ชานติ ขอบคุณบาบา ขอบคุณบาบาที่แสนหวาน บาบาที่น่ารัก บาบาของฉัน โอม ชานติ